สวัสดีค่ะหลิว Car Butler นะคะ และพี่โอ Car Butler นะคะ วันนี้มาพบกับ Hyundai Elite นะคะ ปี 19 คันนี้เลย คันนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะพี่โอ
ครับผมสำหรับ H1 Elite คันนี้นะครับผม เป็นโฉมปี 2019 นะครับผมก็คืออยู่ในรุ่นของ MC 2016 ก็จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมสำหรับ H1 นะครับผมโดยคันนี้มีความพิเศษก็คือ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโล 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะ สำหรับคันนี้นะครับผมเจ้าของแค่1มือเท่านั้นเจ้าของแรกใช้มือเดียวดูแลรักษามาอย่างดีคันนี้รับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้นะครับผมเรามีประวัติศูนย์ให้ลูกค้าทุกคันนะฮะ ครับผมโดยคันนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับก็คือจะนั่งได้7ที่นั่งถึง11ที่นั่งอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับผมคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจรับไปดูแลต่อเนี่ยก็คือว่า เข้าศูนย์เช็คระยะต่อไปอย่างเดียวได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ยตรวจเช็คมาแล้วให้ถึง115รายการนะครับผมการตรวจสอบของเราเนี่ยครับเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการตรวจสมองกลนะครับมีเครื่องวัดสีเพื่อประเมินการเกิดอุบัติเหตุของรถมานะครับสำหรับรถคันนี้
และในส่วนของภายในนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Hyundai นะคะที่เป็นรถครอบครัวนะคะ 11 ที่นั่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลนะคะ มีจอกลางมาให้นะคะ บอกเลยว่าสวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ รถพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว และนอกจากนี้นะคะ นอกจากลูกค้านะคะจะได้รถสวยๆ มีคุณภาพไปใช้อีกแล้วนะคะ เรายังมีการรับประกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องเกียร์นะคะ กล่อง ECU นะคะ ประกันสูงสุด 183 รายการ สบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ
สำหรับราคาคันนี้นะครับผมเจ้า H1 Elite ปี 2019 นะครับผมราคาแค่ 1,150,000 บาทนะครับผมรถคันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ 50,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคันนี้เท่านั้น
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ